ชานนท์คนบ้าบอลสวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้หยิบยกกันมา สาม คู่ฮะ เป็นบอลคู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ยูฟ่าเนชั่นลีกอยู่ หนึ่ง คู่ แล้วก็เป็นบอลทางด้านของ คอนคาเคฟนะครับเนชั่นแนลลีกนะ ซึ่งเป็นทางด้านของอเมริกาใต้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันดูว่าจะเป็นไง วันนี้ สาม ตัวนะครับ สเปนเจอกับอิตาลี แล้วก็ปานามาเจอกับแคนาดานะครับ สหรัฐอเมริกาเจอกับทางด้านของเม็กซิโกนะ เดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นไปชมกันต่อว่าวันนี้จะเป็นยังไง ก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบผมนะครับ เช่นเคยเลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครที่รู้สึกว่าใช่ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆให้มารับชมรับฟัง เราจะไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นมาสรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เนเธอร์แลนด์กับโครเอเชียเสมอกันในเวลา สองประตูต่อสองนะครับ แล้วก็ต้อง รอถึงในช่วงต่อเวลากันเลยทีเดียวนะครับ โครเอเชียเอาชนะไปได้ สี่ประตูต่อสอง ก็เข้าไปรอชิงนะครับ ระหว่างคู่สเปนกับอิตาลีฮะสำหรับวันนี้นะส่วนคู่อื่นๆผมจำไม่ผมจำไม่ <laughs> ผมจำผิดผิดว่าผมเล่นอะไรไปบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดในการนะครับลงเงินของผม เมื่อวานนะครับผมยังคงหนีรอดไปได้นะครับ ไปวิ่งไปที่สกอร์สูงนะครับ ก็ยังคงชัดเจนกันอยู่ในแง่ของการทำเงินนะครับ ก็ถือว่ากลับมาได้ดีพอสมควรนะครับ แต่สเต็ปผมไปพลาดท่าตัวเดียวเลยนะครับ อย่างกินีบิเซานะฮะชนะไปได้แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะก่อนแล้วก็ทางด้านของ อิหร่านนะครับ เก็บเรียบเลยนะครับพลาดแค่ตัวเดียวเองนะในเมื่อวานนะดังนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องไปลุ้นไปชมกันก่อนเลย นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปลุยกัน นะฮะก็สำหรับ นะครับฟุตบอลเนี่ยนัดแรกนะครับของคอนคาเคฟเนี่ยนะครับซึ่ง ทางด้านของโครเอเชียนะครับเข้ารอบนะชิงเป็นที่เรียบร้อยวันนี้จะเจอกับสเปนกับทางด้านของอิตาลีนะครับค่อนข้างที่จะมันเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้พักหลังมาก็ถือว่าสู้กันอุตลุดเลยทีเดียวนะครับวันนี้ทั้งคู่หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าสเปนเนี่ยได้เปรียบจริงๆนะครับในการได้เล่นในบ้านอีกครั้งเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับวันนี้ราคาบอลออกมาเป็นบอลสามหน้าเหมือนกันนะครับสเปนต่อแค่เสมอครบครึ่งนะครับโอกาสจบเสมออาจจะมีเห็นในเกมเหมือนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกมนี้อาจจะกินกันไม่ลงด้วยครับสำหรับราคาพูที่เปิดมานะฮะแล้วก็ราคาเจ้าบ้านเนี่ยอาจจะได้เปรียบแค่เล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับสูงต่ำไปที่สองลูกควบนะครับก็ต้องไปลุ้นกันเอานะฮะก็ผลงานที่เจอกันครับสิบนัดหลังสุดเป็นสเปนชนะถึงสี่เกมครับเสมอห้าแพ้เป็นหนึ่งนะครับดังนั้นสถิติเนี่ยอาจจะออกเหลื่อมๆทางด้านของสเปนนิดนึงนะครับแต่ว่าการทำเงินเนี่ยสเปนก็ไม่ค่อยสู้ดีนักนะเมื่อเจอกับอิตาลีกินราคาแค่สามเกมจากสิบเกมเท่านั้นนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยอาจจะวิ่งเบียดเบียดกันตามสกอร์เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับอาจจะมีเห็นบ่อย ศูนย์ศูนย์ นะครับสเปนเนี่ยเล่นในบ้านนัดล่าสุดเป็นในการของบอลโลกปี สอง พันสิบเจ็ด นู่นเอาชนะอิตาลีไป สาม ประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าชัดเจนดีเหมือนกันครับสำหรับผลงานของสเปนนะในช่วง สี่ เกมหลังสเปนเก็บเรียบหมดเลยนะครับซึ่งเจอกันในยูฟ่าเนชั่นลีกอยู่ หนึ่ง เกมครับต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเป็นทางด้านของสเปนฮะที่เอาชนะได้ดีด้วยนะครับสเปนเล่นในบ้านไม่เคยแพ้ให้กับอิตาลีเลยนะครับจาก เจ็ด เกมหลังสุดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีผลงานที่ดีพอสมควรนะครับสเปนนะไปดูในรายการนี้กันหน่อยนะครับรายการนี้เนี่ยสเปนเนี่ยเตะไปแล้ว แปด เกมนะครับชนะเอาปีนี้แล้วกันนะปีนี้แล้วกันนะครับหกเกมหลังนะครับสเปนแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันสำหรับในรายการนี้แพ้กับสวิตเซอร์แลนด์แค่เกมเดียวครับนอกนั้นชนะแต่ว่าการทำเงินก็แบ่งกันไปครึ่งๆเหมือนกันนะครับและราคาเสมอครบครึ่งแบบนี้เอาชนะโปรตุเกสไปได้ด้วยก็ถือว่าก็ชัดเจนดีนะครับสำหรับสเปนนะในนัดล่าสุดที่เล่นในรายการนี้เป็นทางด้านของนะครับโมราต้ากดไปนาทีที่ แปดสิบแปด นะครับเกือบเสมอซะด้วยซ้ำนะครับก็เป็นตัวหลักตัวเดิมๆเลยนะครับเฟอร์รานตอเรสนะครับโมราต้านะครับซาราเบียโกเก้นะครับโรดิโก้นี่นี่นะฮะแล้วก็การเรโซเรอร์นะครับโคเซกายาเปาตอเรสนะครับอุโกกิยามอนนี่นะครับคายาบาอุนไนไซมอนนะครับก็เป็นตัวหลักเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับส่วนทางด้านของอิตาลีฮะก็ต้องไปดูในรายการนี้กันหน่อยนะครับในรายการนี้เนี่ยหกนัดหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับแพ้ให้กับเยอรมนีแค่เกมเดียวเท่านั้นเหมือนกันก็ถือว่าก็โชว์ฟอร์มนะครับฟอร์มนี่ค่อนข้างที่จะเบียดคู่ขี้สูสีกันเลยทีเดียวนะครับวิ่งเบียดกันมาจริงๆนะแต่ว่าถ้าถ้าให้ดูสถิติจริงๆนะครับสเปนเล่นในบ้านค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเหนียวหนึบเหมือนกันนะครับในราคาเสมอเครื่องแบบนี้ก็สูสีกันนะก็เดี๋ยวต้องไปดูครับนักเตะที่คาดว่าน่าจะลงวันนี้ครับสเปนจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าเป็นโมราต้าเช่นเคยครับออสโมยืนต่ำลงมาฮะอาเซนซิโอฝั่งซ้ายเออฝั่งขวานะครับกาบี้อยู่ฝั่งซ้ายนะฮะรวมถึงซูบิเมนนี่นี่นะครับยืนในแดนกลางร่วมกับโรดี้นะครับแล้วก็แผงหลังเป็นลาปอดกับทางด้านของเรนอร์มันนะครับคาวาคาอยู่ฝั่งขวาครับอัลบ้าฝั่งซ้ายแล้วก็ไซมอนเป็นผู้รักษาประตูคนเดิมเลยนะครับส่วนทางด้านของอิตาลีจะมาในเคียซ่านะครับยืนหน้าเป้าหลังจากหาย คือไม่ตัวนี้มันไม่ไม่สมบูรณ์นะผมคิดว่านะครับรวมถึงทางด้านของเปเรกินี่ครับฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็โรดิกุยนี่นะครับจอร์จินโญ่นะครับเวรัตติเบเรล่านะครับที่น่าจะปิดดีลกับนิวคาสเซิลนะฮะสำหรับตัวนี้นะณเวลานี้นะฮะดิรอนโซยืนฝั่งขวาครับแล้วฝั่งซ้ายเป็นดิมาโคครับ คู่เซนเตอร์ฮาร์เป็นโบนุชีกับอาเชบี้นะฮะผู้รักษาประตูเป็นดอนนารุมม่านะครับผู้รักษาประตูจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะฮะดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรสูสีจริงๆแหละฮะแต่ว่าถ้าคิดถึงว่าความต่อเนื่องได้ลง นักเตะเนี่ยนะครับสเปนอาจจะดูเหลื่อมๆอยู่นิดนึงนะ นะครับผมมองว่านะแล้วก็เกมลุกพักหลังสเปนเนี่ยนะครับเป็นทีมที่ถ้าถ้าได้ประตูแล้วค่อนข้างที่จะเน้นผลเหมือนกันครับสำหรับในตัวนี้ นะครับก็สถิติ head to head อาสเปนอาจจะดีกว่านิดนึงแค่นั้นเองนะครับโรเบโตมาชินี่จะนำพาลูกทีมก้าวผ่านได้หรือไม่นะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไม่ค่อยให้ทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะแต่โอ้โหนะครับก็ยิงกันอุตลุดจริงๆอ่ะนะครับก็เกือบแพ้ซะด้วยซ้ำดังนั้นเกมนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่านะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับทีมของ นะครับโรเบโตมาชินี่แล้วก็นะครับหรือไฟเต้นี่นะฮะ อืมถ้าพูดถึงความได้เปรียบแล้วสเปนในบ้านน่ะแน่ๆเลยครับในเกมนี้นะแน่ๆเลยนะครับแล้วส่วนในแง่ของราคาบอลมันออกที่สามหน้าเลยนะครับคู่นี้ดังนั้นในเป็นเกมนัดสุดท้ายแล้วนะครับนะก่อนรอบชิงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหวดกันยับอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในเกมนี้สกอร์สูงอีกครั้งหนึ่งก็น่าที่จะสนใจครับหนึ่งเม็ดอาจจะยืนให้ฝั่งให้เห็นกันเลยอะนะครับเพราะว่าพักหลังมาก็ต้องเรียนตามตรงว่าทั้งคู่เนี่ยเบิกสกอร์ได้นะครับยืนพื้นเนี่ยหนึ่งเม็ดอาจจะมีเห็นกันอยู่แล้วนะครับแกเกมนี้เนี่ยการช่วงชิงความได้เปรียบผมคิดว่าสเปนได้เล่นในบ้านแล้วก็ตัวผู้เล่นอาจจะเหลื่อมๆนะครับความต่อเนื่องจะเหลื่อมๆทางด้านของอิตาลีซะด้วยซ้ำดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมฟันธงว่าสเปนเนี่ยจะทำผลงานได้ดีกว่าอิตาลีนะถึงแต่ จะคือจะชนะได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องอีกเรื่องนึงครับแต่ผมคิดว่าในสนามภาพรวมน่าจะออกมาดีกว่าทางด้านของอิตาลีด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ฟันธงที่ทั้งต่อแล้วก็สูงอาจจะมีเห็นครับลุ้นไปเลยครับลุ้นเม็ดสามกันแล้วกันนะครับว่าจะออกฝั่งไหนนะครับ คู่ถัดไปครับปานามานะครับเจอกับทางด้านของเอ่อ แคนาดานะครับซึ่งเป็นในรอบรองชนะเลิศแล้วสำหรับทางด้านของรายการคอนเคฟนะครับเนชั่นลีกนะไปดูกันนะครับวันนี้นะฮะปานามาเจอแคนาดาแล้วก็สหรัฐเจอกับเม็กซิโกนะครับก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับก็ต้องไปลุ้นกันต่อว่านะครับใครจะทำได้ดีกว่าใครนะวันนี้นะครับราคาเนี่ยแคนาดาบุกมาต่อครึ่งครบลูกก็ถือว่าเยอะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยอะนะฮะเยอะจริงๆนะฮะไอทีมเยือนเนี่ยแคนาดามีภาษีดีกว่าปานามาอย่างแน่นอนนะครับหลุดเข้ามาปีนี้ก็ถือว่าโชคช่วยพอสมควรนะครับรวมถึงความเก่งมันก็ต้องมีนะฮะสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบครับทั้งคู่เจอกันแปดนัดหลังสุดนะครับจบไปที่เสมอซะส่วนใหญ่เสมอไปถึงสี่เกมเลยนะครับนอกนั้นแบ่งฝั่งกันชนะฝั่งละสองนะครับแคนาดาต่อลูกครึ่งครบลูกแบบนี้เก็บเรียบนะครับถึงสี่ประตูต่อหนึ่งและเกมนี้ก็คาดว่าบุกมาต่อขนาดนี้เดี๋ยวต้องดูนะครับแต่ว่าปานามาเล่นในบ้านเนี่ยนะครับทุกรายการไม่เคยแพ้กับแคนาดาเลยนะครับแล้วก็ต่อแคนาดาซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า นัดล่าสุดนะครับแคนาดาบุกมาต่อก็แพ้เหมือนกันนะดังนั้น เกมในบ้านค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งจริงๆครับสำหรับปานามานะฮะตื้อดืดนี่นะฮะสิบนัดหลังสุดแพ้ไปแค่สองเกมครับแล้วก็ส่วนมากเป็นเกมกระชับมิตรเกือบทั้งหมดเลยนะครับนัดล่าสุดเอาชนะนิในนิการากัวมาสามประตูต่อสองนะครับทีมอะไรนั่นเองนะฮะต้องไปดูกันนะครับสำหรับในรายการนี้เนี่ยสี่นัดที่ผ่านมาปานามาไม่แพ้เลยนะครับเอาชนะมาได้ถึงสามเกมนะแล้วก็แพ้เสมอให้กับมาตินิกเท่านั้นแต่ว่าในการเจอเนี่ยเจอกับทางด้านของคอสตาริกามันก็ไม่ค่อยที่จะสักเท่าไหร่แต่มันก็มีตัวตัวดีดีเยอะอยู่นะสำหรับคอสตาริกาแต่ว่าผ่านมาได้ก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีพอสมควรเลยครับสำหรับปานามานะฮะส่วนทางด้านของแคนาดานะครับในรายการนี้เนี่ยนะฮะก็แพ้ให้กับทางด้านของฮอนดูรัสโอ้โหบ้าไปแล้วนะแพ้ฮอนดูรัสเนี่ย นะบางนัดบางเกมนะเออก็ก็ผิดแปลกเหมือนกันแต่ว่าต่อราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดจัดจริงๆครับสำหรับแคนาดา แล้วก็มันมีมุมที่ต้องเรียนตรงๆว่าแคนาดาเนี่ยเป็นทีมที่โหดพอสมควรนะครับเอาจริงๆเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะโหดจัดซะด้วยสำหรับตัวนี้นะแคนาดาสหรัฐเม็กซิโกนะครับเป็นเป็นทีมที่น่าจะพึ่งหวังเอ่อหวังพึ่งได้นะครับใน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 ลีกนี้ในในในโซนนี้นะครับในโซนอ่าคอนคาเคฟเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเต็งตัวสำคัญเหมือนกันนะครับในปานามาดันเล่นในบ้านได้ดีจริงๆอ่ะดูครับเล่นในบ้านในราคาเป็นรองแบบนี้เนี่ยนะครับเจอเม็กซิโกเนี่ยเก็บเรียบทั้งหมดเลยนะครับเจออเมริกาก็ฟาดเรียบเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ต้องไปดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับความพร้อมนะครับข่าววันนี้ก็ต้องบอกว่าปานามานะครับจะไม่มีทางด้านของโจเซ่นะครับฟาจาโดนะนะครับในตัวลุกเนื่องจากเขาโดนแบนไปนะครับส่วนตัวจริงๆสิบเอ็ดตัวจริงก็น่าจะคล้ายตัวเดิมนะครับวอเตอร์แมนนะกองหน้าตัวลุกยังคง ได้ถอดไปนั่งเป็นตัวสำรองนะฮะ หลายๆตัวนะครับผมก็แปลมาอย่างรวดเร็วแล้วกัน นะครับส่วนทางด้านของแคนาดานะครับน่าจะใช้ชุดหลักที่ดีที่สุดลงทั้งหมดเลยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับโดยมีโจนาธานเดวิดนะครับแล้วก็ทางด้านของไซราดินนะครับออกนำแนวลุก แนวรับนะครับประตูทีมชาตินะครับก็ว่ากันไปนะครับหลายๆตัวนะวันนี้ดังนั้นนะครับความพร้อมเนี่ยอาจจะอยู่ทางด้านของแคนาดาอยู่นิดนึงนะครับความเหลื่อมนะก็น่าจะไม่มีปัญหาในแง่ของนักเตะครับสำหรับทีมแคนาดานะครับส่วนปานามาอาจจะมี ปัญหาในเกมลุกแค่นั้นเองนะครับไม่แค่นั้นนะผมอาจจะเป็นเกมใหญ่ก็ได้นะครับดังนั้นราคาเปิดออกมาขนาดนี้ก็ต้องไปดูนะครับเดวี่นี่ครับจอมเก่านะครับอัลฟาโซเดวี่นะครับสตาร์ดังจากไบเยิร์นมิวนิกก็อยู่ทางปีกซ้ายนะครับโจนาธานนะครับโอเซริโอนะครับโคเน่นะครับสตีเฟนนะครับ ยูสคาดิโอนะครับสามารถยึดตำแหน่งในเกมในแดนกลางได้ทั้งหมดนะครับดังนั้นความได้เปรียบเนี่ยอยู่ที่แคนาดาจริงๆครับวันนี้ตัวพร้อมทุกขุมกำลังนะครับดังนั้นผมมองว่าในแง่ของราคาที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะกับสถิติที่ปานามาเนี่ยดันทำได้ดีในบ้านแต่ราคาออกมาแบบนี้ผมก็แอบน่าเป็นห่วงเหมือนกันว่านะครับราคาแบบนี้แคนาดาจะเข้าออกมาบุกนะไม่น่าเป็นห่วงเนี่ยผมคิดว่าคู่นี้นะครับผมต้องวิ่งไปตามราคาแล้วกันแล้วก็ความพร้อมเนี่ยรวมถึง ภาษีของนักเตะเนี่ยแคนาดาอาจจะดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่า กัดฟันนะครับต่อบอลหน้าทางด้านของแคนาดามากกว่าที่ความพร้อมเนี่ยจะเพียงพอมากกว่าด้วยดังนั้นคู่นี้ฟันธงไปที่แคนาดาครับ คู่สุดท้ายนะครับสหรัฐอเมริกานะครับเจอกับทางด้านของเม็กซิโกนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่ไม้คู่เหมือคู่หมัดคู่เมากันเหมือนกันนะครับก็หลายๆตัวก็มีผลงานที่ดีนะสำหรับทางด้านของอเมริกาและก็เม็กซิโกด้วยนะครับเล่นในลีกดังๆของโลกเหมือนกันนะวันนี้ราคาเป็นบอลสามหน้าอย่างชัดเจนครับราคาเปิดมาที่เสมอไหลต่อให้ทางด้านของอเมริกาอยู่นิดนึงนะครับไปเสมอครบครึ่งยังคงเป็นบอลสามหน้านะครับอเมริกาได้เปรียบเล่นในบ้านแต่ผมว่าในบ้านใครบ้านมันไม่ได้นะมันก็ติดกันอยู่นั่นแล้วนะครับสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบนะครับทั้งคู่เจอกันสิบนัดหลังสุดจบหนักไปที่ผลเสมอซะส่วนใหญ่เลยนะครับนัดล่าสุดกระชับมิตรก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็เป็นสหรัฐอเมริกาชนะนะครับเสมอกันไปถึงห้าเกมครับจากสิบเกมแล้วก็แบ่งกันแพ้แบ่งกันชนะนะเม็กซิโกอาจจะดีกว่านิดนึงแต่ว่าการทำเงินเนี่ยดันส่งให้ทางด้านของอเมริกาพอสมควรเลยนะครับอเมริกาสิบนัดหลังสุดเพิ่งแพ้ไปนะครับสองเกมแค่นั้นเองในบอลโลกนะแพ้กับเนเธอร์แลนด์แล้วก็เกมกระชับมิตรแพ้กับเซอร์เบียนะครับในรายการนี้เนี่ย นะครับสี่นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับเอาชนะเอลซัลวาดอร์มาได้ในนัดล่าสุด หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านี้นะครับหวดเกรนาดาไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับทีมชาติอะไรวะครับเนี่ยนะฮะโอ้ห้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อเละทุกเกมเลยนะครับแต่ว่าในการทำเงินของรายการนี้อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักกินเงินเกมเดียวจากสี่เกมนะครับ ส่วนทางด้านของเม็กซิโกเดี๋ยวต้องไปดูกันบ้างนะครับในรายการนี้นะครับไม่แพ้ใครเลยครับเอาชนะทางด้านของสุรินาเมนะครับทั้งสองเกมแล้วก็เสมอจาเมกาทั้งสองเกมนะครับก็ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับในแง่ของการทำเงินนะนะครับเสียราคาทุกเกมเลยนะครับต่อโอ้โหต่อคือต่อแบบอุตลุดเลยอะนะครับมึงต่ออะไรขนาดนั้นนะครับ เกมนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าเม็กซิโกจะทำได้ดีหรือไม่นะครับผลงานนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะชี้ชัดไปทางด้านของสหรัฐอเมริกาพอสมควรครับในแง่ของการทำเงินอะไรด้วยนะครับดังนั้นดีกว่าจริงๆนะครับตัวผู้เล่นสหรัฐนะครับนี่นะครับจอร์แดนมอริสนะครับเบดอนวาเกสครับวิเรราคอสตาเยสลินนี่นะครับเจมส์เชสนะครับซิมเมอร์แมนนะครับตัวดังมาหมดเลยนะครับแผงหลังนะเอรอนชองนะครับอ่าแล้วก็ชิจิโรเดสนะครับส่วนเม็กซิโก นะครับอันซูนาเฮริรานะครับเดราโรซาจอห์นซันเชสลุยซาเบสนะครับเดี๋ยวต้องไปดูนะครับความพร้อมวันนี้นะครับสำหรับทั้งคู่เนี่ยนะครับพี่คิดไต่ตองนะครับลองมองกันมาแล้วสำหรับวันนี้นะครับสหรัฐอเมริกาก็เรียกกลับมาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับนักเตะนะอย่างไทเลอร์อดัมนะครับก็อาจจะพลาดช่วงเดือนสุดท้ายกับทางด้านของพรีเมียร์ลีกไปนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเกมนี้นะครับเยดรินนะครับมิเกซ่านี่นะครับแล้วก็ทีมริมด้วยจอร์แดนมอริสนะครับเปาอาออเรรานะครับแล้วก็นะฮะดาไรนี่นะครับพร้อมคนกำลังลงนะฮะอาจจะไม่อยู่ในเกมนี้เอานะครับเออนะครับออโซนอตนะครับ in contention นะฮะส่วนทางด้านของคริสเตียนพูลิสิตนะครับก็ นะฮะอาจจะมีบทบาทสำคัญในเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงทางด้านของบาโรกันด้วยนะครับหลังจากน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในนัดนี้นะครับ ส่วนทางด้านของเม็กซิโกครับวันนี้จะไม่มีราอูคิมิเนสนะครับโคเซ่โคโรนานะครับรวมถึงทางด้านของอ่า นะครับพลาดท่าลงอย่างแน่นอนนะครับขณะที่นะฮะเดี๋ยวอ่านดูแป๊บหนึ่งครับเฮกเตอร์เฮเรรานะครับรวมถึงอีริกนะครับ กูเทเรสนี่นะฮะและกองหลังอย่างเฮกเตอร์โมลาโนแล้วก็นาอารูโจนะครับก็จะไม่ได้ลงในเกมนี้เหมือนกันนะครับทั้งคู่อาจจะดิ้งเดี้ยงเหมือนกันหมดนะสำหรับในเกมนี้นะครับก็ตัวหลักอาจจะไม่ค่อยที่จะสมบูรณ์นักสักเท่าไหร่สำหรับทั้งคู่ในเกมนี้ดังนั้นอาจจะวิ่งเบียดกันนะครับสหรัฐจะมีนะครับทูเนอร์นะครับเดสริชาร์ดซิมเมอร์แมนนะครับโรบินสันนะครับมูซานะครับแมคเคนนี่รวมถึงเรน่านะครับพูลิสิตยังคงลงนะครับเวแล้วก็โบโรกันนะครับอาจจะ เสียหายไปในเกมในแดนกลางพอสมควรนะครับส่วนทางด้านของเม็กซิโกครับเป็นทางด้านของโอชาลนะครับอารูโจนะครับวาเกสมอนเทสนะครับการาโดอาวาเรสนะครับโรโมโรดริเกสอาทูน่านะครับมาตินแล้วก็รวมถึงเวกานะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมคิดว่าวิ่งเบียดกันจริงๆนะครับวิ่งเบียดกันจริงๆทางด้านของสปอร์ตโมเขาให้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ด้วยราคาที่ออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ด้วยฟอร์มในแง่ของการทำเงินในรายการนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเม็กซิโกเนี่ยอาจจะด้อยกว่าทางด้านของสหรัฐอเมริกาจริงๆนะครับดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่าอาจจะวิ่งเบียดกันโอกาสจบเสมอมันค่อนข้างสูงจริงๆครับสำหรับในเกมนะฮะแต่ว่าถ้าได้ความเหลี่ยมความคมแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาอาจจะมีเหลี่ยมที่ดีกว่านิดนึงนะครับหลังจากที่ติดตามมานานเหมือนกันนะสำหรับทีมนี้อาจจะไม่ดังในในลีก soccer นะครับแต่ผมคิดว่าในในช่วงสุดท้ายแบบนี้แล้วนะครับสหรัฐอเมริกาน่าจะทำได้ดีกว่าเม็กซิโกในนิดนึงสำหรับในรายการนี้คู่นี้ผมเลือกเชียร์ที่อเมริกาแล้วกันนะครับ ไม่แพ้แต่จะชนะได้หรือไม่นะครับก็ต้องตามราคากันครับสำหรับในคู่นี้ฟันธงนะครับสามตัวชวนแน่ครับสเปนนะครับแคนาดาแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับบอลต่อทั้งหมดเลยวันนี้สามตัวนะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือมีข้อติติงใดๆสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะหรือว่าตัวไหนเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเราก็จะจัดให้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับใช้เงินอย่างมีสติแล้วก็ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเลือกให้ดีเลือกให้ถูกรับรองวินแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ